238 Gamer สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม Totally Accurate Battle Simulator นะครับ โดยวันนี้ผมจะมาสร้างตัวละครที่ผมชอบมากเลยนะครับ จากซีรีส์ที่ผมติดมากๆเลยในช่วงนี้ นั่นก็คือแนนโนจากซีรีส์เด็กใหม่นั่นเองครับ หรือว่า Girlformnowhere นั่นเองนั่นแหละ ไอ้พูดยาวไปละ และหลังจากที่ผมไปส่องคอมเมนต์ในซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ผมก็เห็นหลายๆคนบอกอยากให้ลุงเจอกับแนนโนบ้างจังจะเป็นยังไง ผมเห็นแล้วผมก็ อดใจไว้ไม่ไหวมันคันไม้คันมือ ก็เลยบอกกับทุกคนว่า จัดไปวัยรุ่น จัดไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็ไปดูการสร้างตัวละครแนนโนกันก่อนเลยก่อนที่จะไป ดูพลังของแนนโนนะครับว่าเขามีความสามารถอะไรบ้าง และสามารถจัดการกับลุงได้อย่างไร ไปชมกันเลย แต่ก่อนจะสร้างตัวละครนั้น ผมก็ขอกล่าวก่อนนะครับว่า ผมรักลุงครับ รักจริงๆนะ ไม่ได้โกหก สำหรับขั้นตอนแรกในการสร้างตัวละครนะครับ ผมก็จะขอไปที่ตั้งชื่อก่อนก็แล้วกันเฮ้ย และหลังจากที่เราตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเลือกเสื้อกันได้เลย ไปต่อไปเราก็จะไปเลือกทรงผมของแนนโนนะครับ โดยทรงผมของแนนโนเนี่ยก็จะยาวประมาณปะบ่านะ เป็นทรงนักเรียน นั่นแหละ แล้วก็จะใส่ชุดนักเรียนนะครับ ประมาณนี้นะ เพื่อความรวดเร็วผมก็จะตัดไปเรื่อยๆเลยนะ จะได้ไม่เปลืองเวลาของท่านผู้ชมนั่นแหละ โอเค ตัดไปเลยครับ ตอนนี้แนนโนก็มีกระโปรงแล้วนะครับ ก็จะขาดอยู่ที่เน็กไทนะ ขาดเน็กไทและเสื้ออาจจะได้เปลี่ยนใหม่ ผมว่ามันดูไม่เหมือนเสื้อนักเรียน โอเค ตัดไปเลยครับ นี่นะครับ การแต่งตัวก็จะมีอุปกรณ์อยู่ประมาณเท่านี้แหละ ถ้าใครอยากแต่งตามก็คัดลอกไปได้นะ ผมไม่ว่า โอเค ไม่ต้องให้เครดิตผมหรอก แล้วก็ไปเลือก เป็นอาวุธแหละ ขั้นตอนต่อไป ไปเลยสำหรับพลังของแนนโนนะครับ ผมก็จะเป็นพลังด้านความมืด เป็นพลังของลูกสาวซาตานไปโจมตีกับศัตรูนะครับ ส่วน skill นะ ผมก็จะมี skill แยกร่าง skill หายตัวไปที่ต่างๆ และ skill ป้องกันการโจมตีของคู่ต่อสู้อีกนิดหน่อย โอเค และสำหรับ stat นะครับ stat ค่าพลังโจมตีค่าพลังชีวิต ก็เอาไม่เยอะมากหรอก ผมว่านะ แนนโนเขาเก่งอยู่แล้ว ไม่ต้องไปปรับปรุงอะไรมาก เชื่อผมสิ รอดูได้เลย นี่นะนี่นะนี่นะจอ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 โอ้โหโอ้โหนี่ครับ เป็นไงล่ะ พลังเวทมนต์ดำของข้า พลังแห่งซาตาน พลังของลูกสาวซาตาน โอ้โห สยบคู่ต่อสู้แล้วก็แยกร่าง โอ้โห คอมผมจะพังแล้วไหมเนี่ย โอ้ย อย่าฟาวแยกหลาย คอมจะพังแล้ว อย่า หยุดก่อน แล้วใครเป็นฝ่ายชนะครับเนี่ย โอ้โห แนนโนจัดการศัตรูทั้งหลายได้ภายในพริบตาครับ แล้วแยกร่างแล้ว เอ้า ตัวจริงหายไปใส่แล้ว ตัวจริงหาย โอ้ ตัดไป และตอนนี้ก็ถึงเวลาฤกษ์งามยามดีครับ แล้วก็ take a photo การสร้างตัวละครแนนโน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ โอเค เอาหามุมกล้องจัดดี take โอ้โหเรียบร้อย save ไปเลย ไปต่อสู้ได้ แมตช์แรกเราก็จะมา test พลังของแนนโนก่อนนะครับ โดยมีพลธนูอยู่รอบๆกายแนนโนแล้วโอ้โหแนนโนหายตัวออกมาพลธนูบอกเอ้ยหายไปไหนเนี่ยโอ้แล้วแนนโนหายไปที่ไหนแล้วตะคอกใส่พลธนูหูพลธนูปิวเลยครับ แล้วก็จะใช้พลังโอ้โห พลังของซาตาน จากนั้นโอ้โห ใช้พลังของซาตานจู่โจมพลธนูครับพลธนูทำอะไรแนนโนไม่ได้เลยโอ้โห คอมเป็นไงบ้างเนี่ย คอมจะเจ๊งยัง แล้วดูเหมือนว่าโอ้โหแนนโนเป็นฝ่ายชนะไปครับ โอ้พลังโหดร้ายมาก แล้วมาดูแนนโนครับจังหวะนี้ เดินมาแบบสวยๆเลย โอ้พลังร้ายกาจมาก รอบนี้ผมจะให้แนนโนลูกสาวซาตานสู้กันเองครับ โดยจะมี2ร่างฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงิน จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันได้เลยโอ้โหต่างฝ่ายต่างหายตัวเข้าหากัน แล้วเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยโอ้โห ฝ่ายน้ำเงินตะโกนใส่แล้วฝ่ายแดงกระเด็นไปโอ้โหได้ใส่พลังไม่กี่ครั้งแนนโนฝ่ายแดงแพ้เป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วดูฝ่ายน้ำเงินแยกร่างโอ้โหพร้อมบวกมากเลย ฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะครับ แล้วมาดูฝ่ายแดงโอ้โหล้มไปกองอยู่กับพื้นเลยนะครับ ด้วยเวลาเพียงไม่นาน เนื่องจากพลังโจมตีรุนแรงมากเลยนะครับของแนนโนเนี่ย รอบนี้แนนโนปะทะกับกองกำลังของท่านผู้นำหรือว่าลุง โอ้แนนโนจงอยู่ในความสงบซะ ฉันจะไปทำอะไรเธอโอ้โหท่านผู้นำยิงกระสุนใส่แนนโนแต่กระสุนทำอะไรแนนโนไม่ได้แล้วแนนโนหายตัวไปไหนครับเนี่ยแนนโนหายโอ้โหไปโผล่ที่ไหนที่หลังรถถังนั่นไงผมเห็นแล้วแนนโนโอ้ยท่านผู้นำได้ใส่ขีปนาวุธใส่นี่มันตัวอะไรนี่ทำไมฆ่าไม่ตายแล้วหายตัวได้ด้วยเอาอยู่ไหนแนนโนแยกร่างโอ้โหโจมตีใส่ท่านผู้นำ จน เสียชีวิตเรียบร้อย สะใจคนทั้งประเทศเอาแล้วศพอยู่ไหนไปดูศพสิโอ้โห ไม่เห็นแม้แต่ศพ ฉลองเรา รอบนี้ไม่มีคนขอมาแต่ผมจัดให้นะครับแนนโนปะทะกับไททัน5ตัวร่างปกติมาเลยแนนโนหูหายตัวไปข้างหลังเฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยทำไมหายตัวไม่ได้โอ้โหนี่มันตัวอะไรเนี่ยแนนโนเอ็กแมนโอ้โห แนนโนแอคเคอร์แมนเป็นฝ่ายชนะครับไททันร่างปกติแพ้ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับเนี่ยโอ้โหแยกร่างได้ด้วย โอ้โหล้มไปกองกับพื้นเลยนะครับเหล่าไททัน แนนโนชนะไปครับ รอบนี้แบบ special ครับระหว่างแนนโน เพื่อพิสูจน์พลังของแนนโนผมจะให้สู้กับอุซึมากินารุโตะโอเคเริ่มได้นารุโตะหายตัวมาด้านหลังแนนโนหายตัวตลบหลังอีกรอบแล้วต่างฝ่ายต่างโอ้โหแนนโนปล่อยพลังใส่นารุโตะแป๊บเดียวนารุโตะแพ้ไปเลยนะครับโอ้โห พลังของแนนโนช่างร้ายกาจซะจริงๆนารุโตะแพ้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พลังของแนนโนช่างร้ายกาจครับแมตช์นี้ผมเลยจัดให้ต่อสู้กับมหาเทพก็อดอุซบจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันได้เลยโอ้โหแนนโนหายตัวมาก็อดอุซบ ควงหินใส่ แล้วเป็นยังไง แฟบโอ้โหแนนโนแพ้อย่างรวดเร็วเลยครับโอ้โหแล้วดูก็อดอุซบบอกนี่ฉันยังไม่ได้หันหลังเลยนะครับ ต้อง slow motion เพราะพลังโจมตีว่าโอ้โหโยนระเบิดแถมโอ้โห คนที่จะหยุดแนนโนได้มีเพียงผู้เดียวนั่นก็คือก็อดอุซบครับ แล้วเวลาที่ผมไม่อยากให้มาเกิดขึ้นจนได้ ผมต้องตัดคลิปนี้จบแล้วเหรอนะครับเนี่ย ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับดูแลตัวเองด้วยนะช่วงนี้โควิดระบาดหนักหันมันล้างมือด้วยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยใส่แมสด้วยเวลาออกไปไหนแค่นี้แหละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ